รู้หรือไม่ กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเบาหวานมักมีความดันโลหิตสูงร่วมด้วย และนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและไตวาย ทำไมเบาหวานถึงพ่วงความดัน เบาหวานทำให้เส้นเลือดเสื่อมและแข็งตัวง่าย ความดันสูงขึ้น น้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรังทำให้หลอดเลือดเสียหาย หัวใจและไตทำงานหนัก ความดันบวกเบาหวานเท่ากับ เพิ่มโอกาสเส้นเลือดหัวใจตีบและไตวายมากกว่าคนปกติ สองถึงสาม เท่า สิ่งที่ผู้ป่วยควรทำทันที ควบคุมน้ำตาลพร้อมทั้งความดันควบคู่กัน ลดเค็ม เลี่ยงอาหารแปรรูป ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สามสิบ นาทีต่อวัน ตรวจสุขภาพหัวใจและไตอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคลินิกเฉพาะทางเบาหวานในลาวจึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะผู้ป่วยไม่ได้มีแค่เบาหวาน แต่ยังเจอโรคพ่วงที่อันตรายถึงชีวิต เราไม่ได้สร้างคลินิกนี้เพียงเพื่อรักษาโรค แต่เพื่อหยุดหายนะก่อนสายเกินไป ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของคลินิกรักษาเบาหวานในลาวร่วมกับเรา และสร้างธุรกิจที่ช่วยชีวิตผู้คนจริงๆ กดติดตาม ทัก inbox มาคุยกับเราได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย จากนั้นคุณตัดสินใจเองว่าอยากเดินไปกับเราไหม